ลม
นักบินกองทัพอากาศไทยพร้อมรถ
โอ้โหไปสนามดีกว่าพี่
ไหนก็ได้เอาที่สบายใจ
ที่ไหนไม่ตรง เพราะว่า ลมมันแรงโอ้โหพี่ถุงลมแบบนี้เหรอ
แต่ลม
โอ้ บินไปก่อนนะ
นักบินกองทัพอากาศไทยต้องบินได้ทุกสภาพ ไปเลย จัดไป จัดไปให้ดีอย่าให้ตก อายเขา โอ้โห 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 นี่อะไรท่ามั่ว
มั่วไปเรื่อยผม
เดี๋ยวต้องซูมหน่อย นั่งไกลจัดโอ้โห
โอ้ยลมแรงมากพี่โต
อย่างสิ มันเป็นลูกๆอ่ะฝนมันจะตก
โอ้ย
แม่มันเยอะ
อ่ะ
แต่เบาแล้วนะนี่เริ่มเบาแล้วนะหยุดแล้ว
เออ ดีขึ้นละ
มาลมมาอีกแล้ว
โอ้ ไม่ไหว
ไม่ไหว
ได้ไหมพอถ่ายได้ไหม
ก็ถ่ายอยู่
เอาถ่าย
ถ่ายไปตั้งนานแล้ว
อายเขาพี่
เฮ้ยเรามัน ตกเป็นเรื่องปกติ
อ่ะพี่ก็
ตกไปตะกลัวเพราะทำเอง
เล่น ลมมันแบบ
ซ่อมได้ อะไรเพียบ โอ้ยเมื่อยป่ะ
เมื่อยนะ
เฮ้ยถ่ายไปเถอะบินไปเถอะ
เลยนะ
เดี๋ยวถือทีละมือได้ นะมีท่าเบสิกให้น้องๆเขาดูไหม
มันจะมีท่าอะไรวะ
นายธนะบินมาตั้งแต่แก่เด็กจนแก่เลย
มันไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
โอ้ย
เผื่อน้องๆก็จะไปฝึก
โอ้น้องมันเล่นมันแบบ มันโอ้โหมันจะพูดยังไงแล้ว
ไม่น้องๆรุ่นใหม่ซิไอ้พวกนั้นมัน
โอ้รุ่นใหม่มันก็ต้องดูเบอร์โปร
มือโปรไม่ต้องไปคุยแล้ว มือโปรปล่อยไปเถอะ มือโปรมันเก่งแล้ว ไอ้มือเพิ่งหัดเล่นดิ แบบเนี้ย
แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆพี่ไม่มีอะไรเลยแหละ
เฮ้ยหมุนยากนะคนหมุนไม่เป็นเนี่ยแม่งหลงแต่จริงๆนะมันไปของมันเองอยู่แล้วถูกปะ
มันไปของมันเองพี่ไม่ต้องไปนี่เลยพี่เนี่ยก็ผมไม่ต้องไปทำอะไรเลยเนี่ย
มันไปวงรอบมันเองแต่เราคนไม่เคยมันตกใจ
มันตกอย่าไปตกใจมันปล่อยมันไหลไปเรื่อยผมก็ปล่อยมันไหลผมไม่ต้องทำอะไรเนี่ย
มันไหลมันเองเป็นวง
มันก็ไปไม่เห็นต้องนี่เลยพี่
คอยเลี้ยงไม่ให้มันตกแค่นั้นแหละ
เออก็เลี้ยงหน่อยนึงพี่ไม่ต้องไปนี่เลยมันบินง่ายมัน
แต่ดูแล้วเหมือนยากแต่ว่ามันไปมันเอง
ไม่ยากหรอกพี่เนี่ย
นี่มีดุอยู่พัทยาเขา สนใจบินอยู่แต่เขาบินฮอ ไม่รู้บินเป็นเปล่าที่ถ่ายไปมันดู
อุ้ยเล่นฮอยิ่งคนเล่นฮอได้เปรียบ
เฮ้ยไม่เหมือนนะ
ไม่รู้ว่าผมก็คิดว่าฮอมันนั่นกว่า
มันแค่นิ้วเหมือนกันแต่ว่าบินไม่เหมือนหรอก เนี่ยพอ invert มากแม่งงง
พอละ
มาแล้ว
พอละพอละ พอพอพอละ
โอเคจบ
เออไปต่อ